สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยนะครับ กับพระโบราณของเก่าสะสมนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับ อี พี นี้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับ เรามีของเก่า แล้วก็เป็นพระโบราณพระเก่าๆนะครับ เป็นพระหายากนะครับ เรานำมาเสนอทุกท่านนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ บอกเลยว่าของเก่าจริงๆนะครับ แล้วหายากนะ รายการแรกนะครับ อันนี้เป็น เป็นหลุดจองนะครับ อันนี้เป็นขันทองเหลืองหลุดจองนะพี่ ดูนะ มีลวดลายไทยนะครับ สวยเดิมนะครับ เดิมเขามีกระไหล่เงินด้วยนะ เป็นขันทองเหลืองนะครับ ถ้าขัดสวยมากเลยนะพี่ ยังไม่ได้ล้างเนาะ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้พี่ รายการต่อไปนะครับ อันนี้หลุดจองเหมือนกันนะพี่ น่าจะเป็นหน้ากากของพระแม่อุมานะครับ เอาไว้ตกแต่งบ้านนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทเช่นกันนะพี่ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นขันเงินนะ นี่ผมปัดให้ดูแล้วนะ อันนี้สีเงินเขาเดิมๆเลยนะ นี่ปัดให้ดูแล้วนะครับ รายการนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นขันไซส์ใหญ่เบอร์ใหญ่นะพี่ ดูนะ ลวดลายสวยงามนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ลวดลายสวยงามเป็นลายไทยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ อันนี้เป็นขันเก่านะ ขันเงินแท้ๆเลยนะพี่ ครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นช้อนเงินนะ ช้อนเงินเทพนมนะครับ รายการนี้เอาหกร้อยบาทนะพี่ ผมมีอยู่สามอันนะ ขายไปแล้วสอง อันนี้อันสุดท้ายนะพี่ นี่นะครับ เอ๊ะ ทำไมเหมือนกล้องมัน นี่นะครับ เป็นเทพนมสวยงามนะครับ เหมือนมืดๆเนาะวันนี้เนาะ นี่ครับ สวยงามนะพี่ รายการนี้นะครับ สวยนะ หกร้อยบาทนะพี่ รายการต่อไปนะพี่ เรามาดูถ้วยใบใหญ่เนาะ อันนี้เป็นถ้วยใบใหญ่จากฮ่องกงนะครับ จากฮ่องกงนะพี่ สีเหลืองอร่ามเลยนะนี่เป็นจานนะ ใบนี้ขอสี่ร้อย ฮ่องกงนะครับ สี่ร้อยบาทนะ อันนี้ใบใหญ่นะพี่ ใบใหญ่ใบนี้ผมขอหนึ่งพันบาทนะครับ นะจากฮ่องกงเลยนะพี่ เป็นงานเขียนมือของฮ่องกงนะครับ ดูนะครับ นี่นะของเก่านะพี่ เอาไปใส่ต้มใส่แกงนี่ใส่ได้เป็นหม้อๆนะพี่ ใบไม่ใช่เล็กนะ วันนี้ผมมาปล่อยแบบรั่วๆเลยนะพี่ รายการต่อไปนะ อันนี้เป็นขุนแผนเก่านะผมให้ดูเนื้อนะ เป็นพระโบราณเก่ามีคราบกุคราบอะไรนะพี่ นี่นะ หน้าเดิมๆโบราณโบราณนะพี่ นี่นะผมให้ดูนะ คราบแร่คราบอะไร รายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่ขุนแผนเนื้อดินนะครับ นี่นะครับเก่ามีเม็ดแร่นะพี่เห็นชัดเจนเลยนะ ขุนแผนเก่าเลยนะพี่ โบราณพระโบราณนะครับ รายการนี้เป็นกระตุดหลุดจองนะครับรายการนี้สามร้อยบาทพี่เป็นเชือกกระตุดเก่านะเป็นกระตุดนะเป็นเขาเรียกกระตุดเชือกนะพี่เก่านะ พวกนี้มีสองสี่กว่าแน่นอนนะพี่สองสี่หกศูนย์ของสองสี่หกสามอะไรประมาณเนี้ยนะ สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะพี่ อันนี้เป็นหลุดจองเหมือนกันนะพี่ เป็นพระเนื้อชินนะผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะพระมีเยอะมากนะครับ รายการนี้เอาเอาสามร้อยบาทนะพี่ พี่ดูเนื้อก่อนนะช่ำๆนะ พระมันๆช่ำๆนะครับ รายการต่อไปนะพี่ อันนี้เป็นแหวนเงินนพเก้านะพี่ดูนะ นพเก้านะ แหวนเงินแท้เลยนะพี่เก้าสองห้านะรายการนี้เอาสามร้อยบาทนะพี่ อันนี้หลุดจองเหมือนกันนะจากหลายๆ อี พี ที่แล้วนะ นี่ก็หลุดจองนะครับ รายการนี้เอาสี่ร้อยบาทนะพี่ สี่ร้อยบาทเป็นแหวนเงินแท้ๆเลยนะ นี่ก็หลุดจองนะครับสมเด็จนะเก่านะพี่ นี่นะรายการนี้สามร้อยบาทครับสมเด็จนะ เนื้อแก่งๆนะพี่ดูเนื้อนะ มีมวลสารครบนะพี่ ตัดสวยนะ นี่นะเก่านะสามร้อยบาทพี่ หลวงพ่อเงินหลุดจองนะพี่ดูนะ อันนี้จอบหลวงพ่อเงินนะเก่าๆนะพี่ นี่นะให้ดูชัดเจนนะพี่ เอาสามร้อยบาทนะพี่หลวงพ่อเงินนะ รายการนี้เป็นหลุดจองหมดนะพี่ สวยงามนะครับ รายการต่อไปนะครับอันนี้เป็นเหมือนเคยลงแล้วนะเป็นพระกุเก่านะพี่ ต้องปรับดูหน้าหน่อยครับไม่รู้เป็นพระอะไรนะ นี่นะครับเก่านะพี่รายการนี้เอาสามร้อยบาทนะพี่แบ่งปันเลยนะ ตัวกับผมเองยังไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะ มีเม็ดแร่เม็ดอะไรนะคราบกุคราบลานะ ลาดำขึ้นเต็มหมดนะ มีแมงกิน มีแมงแมลงเข้าไปกินอะไรไม่รู้นะในนี้นะ เห็นเป็นตัวเลยนะพี่ สามร้อยบาทเนาะเมื่อกี้เนาะ รายการนี้นะครับหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้ขอ สามร้อยบาทเหมือนกันนะพี่หลวงปู่ศุขนะ ตัดสวยๆเลยนะพี่นะ แบ่งปันนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะครับ สามร้อยเหมือนกันนะพี่รายการนี้นะ ด้านหลังเป็นตัวยันแบบนี้นะพี่ สามร้อยบาทนะครับ หลวงปู่รอดผิวลมดำนะ เนื้อเหมือนหนังกระเบนเลยนะพี่ อ่ะ รายการต่อไปฮะนี่หลุดจำไอ้หลุดหลุดจองเหมือนกันนะพี่ หลวงปู่แหวนสามร้อยบาทครับ โอ้โห ไม่ค่อยซูมนะ นี่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่แหวนนะพี่สามร้อยบาทนะหลังพระนเรศวรนะ นี่นะพี่ รายการต่อไปนะครับอันนี้เป็นกำไรถม ถมเก่านะเขาเรียกถม กำไร ทองเหลืองลงถมนะ ถมยาเก่านะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่ สี่ร้อยบาทถือว่าเบามากๆนะพี่ ราคานี้แบ่งปันจริงๆนะ จริงๆต้องเป็นพันนะพี่อย่างนี้นะ เอาสี่ร้อยบาทแบ่งๆพี่ search ดูในอินเทอร์เน็ตเล่นกันหลายพันนะพี่พันสองพันก็มีนะ อันนี้เป็นปู่ไข่นะครับ อันนี้เป็นอ่าพี่ไข่นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญอัปปาก้าเก่าๆเดิมๆนะพี่ ปีสองหกนะรายการนี้เอาสามร้อยบาทนะครับ ไล่ไปเลยนะพี่ทีละฉากนะ อันนี้หลุดจองนะพี่ เหรียญหลวงพ่อบุตรหลุดจองนะ รายการนี้สองสี่เก้าแปดนะครับ รายการนี้ขอสามร้อยครับพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อบุตรนะ นี่นะครับ วัดใหญ่นะครับ หลวงพ่อบุตรวัดใหญ่นะอันนี้เหรียญเหรียญดูง่ายนะพี่ ไข่ปลาคมชัดเจนนะพี่ อันนี้ก็เหรียญหลุดนะพี่หลุดพร้อมกันเลยนะ หลุดมาจาก อี พี ที่แล้วนะครับ นี่นะครับ สามร้อยบาทนะพี่ พระผิวเดิมเลยนะ พี่ดูห่วงเนี่ยอะ ให้ดูห่วงนะ นี่นะ ผิวเดิมๆเลยนะเม็ดตายังมีอยู่เลยนะ รายการต่อไปนะครับอันนี้ก็หลุดจองนะพี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินนะพิมพ์ขี้ตาเก่าเลยนะ ลงรักด้วยนะพี่นะ สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันนะครับ ครับ รายการต่อไปน่าจะเป็นพระสุโขทัยนะเป็นนางนะ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะพี่ มีคราบราคราบกุนะ รายการนี้เอาสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับรายการนี้นะ นี่จริงๆเนื้อต้องชัดอย่างนี้นะพระ นี่นะครับสามร้อยบาทนะพี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นนางพญานะพี่ รายการนี้ผมเอาสองพันนะพี่ บอกก่อนว่ารายการนี้ผมเก็บมานานแล้วนะได้จากบ้านคุณตานะครับแต่เป็นองค์พิเศษที่ผมชอบนะ ผมว่าเนื้อเขาเก่าดีนะ รายการนี้ผมเปิดไว้สองพันบาทนะพี่ เป็นนางนะ คราบกุยังมีอยู่นะแต่ผมไม่รู้ขึ้นกุไหนนะ คราบกุยังมีอยู่นะ เดิมๆเลยนะ รายการต่อไปนะครับ เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อทานะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะ ใช่ป่ะ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจำชื่อพระผิดนี่ยุ่งเลยนะ รายการนี้ผมผมเอา รายการนี้ขอเจ็ดพันนะพี่ รายการนี้เจ็ดพันนะ รายการต่อไปนะครับรายการนี้เป็นกรุวัดราชบูรณะนะครับพี่ พี่ดูเนื้อนะ รายการนี้ผมเอาเอาเจ็ดร้อยนะพี่ เป็นพระกุวัดราชบูรณะนะครับ นี่นะพี่ดูเนื้อนะ ดูใบหน้านะครับอันนี้พระกุจริงๆนะพี่ กุวัดราชนะครับ ขอเจ็ดร้อยนะพี่รายการนี้นะมีสององค์นะวัดราชนะ นี่ครับ นี่นะกุวัดราชบูรณะนะครับ ดูใบหน้านะพี่ ให้ดูชัดๆคราบดินยังกุยังอยู่เลยนะพี่ราคาเท่ากันนะพี่เจ็ดร้อยบาทเท่ากันนะกุวัดราชนะ ดูใบหน้านะครับ กุวัดราชนี่ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นกุที่ ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ มีเครื่องทองมี พระเนื้อชิ้นเนื้ออะไรไม่รู้กี่แสนองค์นะเขาว่านะ ตามประวัตินะพี่ รายการต่อไปเป็นซุ้มกอนะพี่ นี่นะซุ้มกอเอาสามร้อยนะพี่ องค์นี้สวยนะซุ้มกอนะแปลกๆนะ เนื้อดินแปลกๆนะพี่พี่ดูนะ ไม่ค่อยเห็นนะเนื้ออย่างนี้นะ รายการนี้ขอสามร้อยบาทนะพี่ แบ่งปันเลยนะครับ อันนี้เป็นของขุดนะครับ ขุดยุคทวานะ มีหินมีอะไรอย่างเงี้ยนะ รายการนี้เอาสี่ร้อยบาทนะพี่ อายุเป็นพันปีนะครับเป็นหินแกะนะครับตั้งแต่สมัยยุทธวานะ รายการต่อไปนะครับ นี่เป็นพระร่วงรางปืนนะ รายการนี้ผมขอสองพันบาทนะพี่ พระร่วงรางปืนเก่าเลยนะ ดูหลังรางปืนนะพี่ ไม่ใช่ธรรมดานะ บางบางอย่างที่แพงนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่เพราะว่าคุณตาเขาเขา เขา เขาเรียกแพงนะครับผมก็ต้องมาเปิดแพงๆเนาะพี่เนาะบางอย่างถ้าเหมามาได้ไม่แพงเราเปิดกันเล่นๆได้นะพี่เนาะ นี้เขาเขาเปิดมาจริงๆเลยอ่ะพี่ดูการวางแขนนะ รายการนี้ขอสองพันบาทนะพี่ เป็นกุสุโขทัยเลยนะ พระร่วงรางปืนนะครับ นี่นะครับ ไม่มีที่ไหนนะผมบอกก่อนนะเนื้ออย่างนี้ไม่ต้องไปหานะ ดูนะคราบไข่คราบกุนะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับ รายการต่อไปนะพี่ รายการนี้ผมขอสองพันนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อทับนะครับ วัดอนงหรือวัดทอง พระทับวัดอนงนะครับ หลวงพ่อทับมีสองวัดนะ ผมไม่รู้ว่าทับไหนนะ พี่ดูเนื้อก่อนนะ อันนี้ อันนี้คุณตากว่าจะให้ผมมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะพี่ ดูนะ มีจานด้วยนะ สองพันบาทพี่รายการนี้เนาะ ให้ดูชัดเจนนะครับ ไฟผมไม่ค่อยดีนะพี่ดูไฟอะ ไฟขายหมูอะ ไฟตลาดนัดครับ รายการต่อไปนะพี่ อันนี้เป็นงบน้ำอ้อยนะครับ รายการนี้สามร้อยนะครับ เป็นผักกุนะ งบน้ำอ้อยลายธรรมจักรเลยนะ เป็นผักกุนะ ดูนะ มีคราบแร่คราบอะไรด้วยนะพี่ สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้ แบ่งปันเลยนะพี่ เบาๆเลยนะ สวยงามนะ ไล่ไปทีละรายการนะพี่ รายการนี้นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จนะ ฟองเต้าหู้เต็มเลยนะ พระแท้แน่นอนนะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ รายการนี้เอาสองร้อยบาทนะพี่ สองร้อยบาทนะพี่ รายการนี้นะ รายการต่อไปเป็นกุนาดูนนะครับ โอ้ผมให้ดูกุนาดูนเนื้อชัดๆนะ เป็นไงพี่ ฉ่ำเลยเป็นไง เนี่ยกุนาดูนนะพี่ นาคปกกุนาดูนนะ รายการนี้เอาสี่ร้อยบาทนะพี่ พี่ดูนะ คราบกุคราบอะไรยังอยู่เลยนะ นี่ดูง่ายๆนะพี่เดิมๆนะ กุนาดูนนะ รายการต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จนะ อันนี้น่าจะตกหล่นนะ รายการนี้เอาเอาสามร้อยพี่ แบ่งปันเลยนะสมเด็จนะ ดูนะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้ อันนี้เป็นพระตกหล่นจาก อี พี ที่แล้วนะครับ แบบปิดแล้วเขาไม่ได้โอนมานะครับ รายการต่อไปนี้เป็นพระประจำวันนะ นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ ประจำวันอังคารกับวันศุกร์นะเนี่ยนะ วันศุกร์กับวันอังคารเป็นมิตรกันนะครับ หลวงพ่อเดิมเข้าใจทำนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะพี่ ครับ รายการต่อไปนะพี่ อันนี้น่าจะเป็นกุไหนผมไม่แน่ใจนะครับ ทางเหนือหรือเปล่านะ พระอย่างนี้นะ รายการนี้ขอห้าร้อยบาทนะพี่ พี่ดูนะ ดูเนื้อนะเนี่ย แห้งๆอย่างนี้นะ แห้งๆแล้วมีคราบกุอย่างนี้นะพี่ แล้วดูดูเม็ดพระเกศนะของพระนะ ดูใบหน้ามีรอยพุนๆนะพี่ รอยร่องรอยอารยธรรมเก่าๆนะพี่ ดูนะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ ดูเนื้อนะ มีรอยลายนิ้วมือนะครับ ใหญ่โตนะพระ ห้าร้อยบาทนะพี่รายการนี้ รายการต่อไปนะครับพี่ อันนี้เป็นตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาวัดพับนะ รายการนี้ผมเปิดไว้ สามพัน บาทนะพี่ พี่ดูนะ อันนี้ได้บ้านคุณย่ามานะครับ ได้จากบ้านคุณย่านะครับ รายการนี้นะพี่ สามพัน บาทนะพี่ เปิดแบ่งๆเลยนะครับ รายการนี้เป็นรายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็น แม่กล้องไม่ชัดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่ดูนะ ดูความคมนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เก่าเลยนะพี่รายการนี้นะ เป็นเหรียญสองสี่กว่านะพี่ดูนะ รายการนี้ผมเปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ดูเพลินๆนะพี่ รายการนี้เป็นรายการสุดท้าย กล้องนานๆหน่อยเนาะ นี่ครับ อือหือกล้องผมนะ เอ๊ะทำไมอย่างนั้นเว้ย จะจบอยู่แล้ว นี่นะครับ มันติด มันติดไอ้นี่นะพี่ คือว่าติดตอนเลี่ยมเนี่ยมันจะส่องยากหน่อยนะ ผมให้ดูได้เท่านี้นะพี่ ความคมชัดนะ ดูพระเกศ ดูได้นิดๆหน่อยๆนะพี่ ตำหนิอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้นะ สามพันห้าถือว่าไม่แพงพี่ เบาจัดๆเลยนะ เหรียญเนื้ออย่างนี้นะพี่ ดูอย่างนี้ดีกว่านะเนี่ย สามพันห้าร้อยบาทครับพี่ ครับ อี พี นี้จบลงนะพี่ จบลงนะครับ อี พี นี้ พี่ครับช่องทางการติดต่อนะ ติดต่อช่องทางนี้นะครับ ศูนย์หกสองนะครับ ห้าสี่ห้าหกห้าหกสี่นะครับ แอดไลน์ก็ ศูนย์หกสอง ห้าสี่ห้าหกห้าหกสี่ นะครับ Facebook เบลลายไทยนะครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ